เปิดรูปแรกภาพ หลังจากที่นักแสดงสาว เจี๊ยบ ชมพูนุชถูกแฟนหนุ่ม ปูไข่ พงศิริ คุกเข่าขอแต่งงานไปก่อนหน้านี้ แบบเรียบง่ายแต่โรแมนติกในวันครบรอบที่ทั้งคู่กัน 11 ปี โดยล่าสุด เจี๊ยบ ชมพูนุชและปูไข่ ได้ควงคู่กันไปถ่ายรูปแล้ว โดยทั้งคู่ได้โพสต์ภาพเบื้องหลังลงอินสตาแกรมและเขียนขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในการถ่ายภาพครั้งนี้นำโดยสองนางเอกสาวนุ่น วรนุชและเจี๊ยบ โสภิต้นภา กับแคปชั่นว่า ขอเปิดด้วยรูปนี้เป็นรูปแรก ไม่รู้จะขอบคุณอีกกี่ครั้งดี ถ้าไม่มีทุกคนคงไม่ได้เกิดวันถ่ายพรีเวดดิ้งของเราแน่ๆเลย ขอบคุณนุ่น วรนุชมากกอล้านตัว ที่เป็นคน support วันนั้น ถ้าไม่มีเธออฉันคงไม่ทำมันแน่ๆจีบสพินนอที่มาทำหน้าที่ผู้คุมกองให้ด้วยตัวเองเลย 21 day ที่ไม่เหนื่อยในการตะล่อมคุณว่าที่เจ้าบ่าวให้ถ่ายรูปไปเรื่อยๆซอมจึกซาสวอปฮับเบิลสเดย์ที่เป็นทุกอย่างให้เราปอนี้เธอเป็นคนที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าครูยังมีแรงโพสท่าไปเรื่อยๆโจซองโยสและเธอขอบคุณที่มาหากันผมรักทุกคนเลยจริงๆเบอร์บูครับขอบคุณสำหรับของขวัญชิ้นนี้ครับ GPK Wedding